นี่คือข้างที่สอง เพื่อจะปรับให้เท่ากัน
ข้างนี้เสียวกว่าข้างนี้ มีความเสียวมากกว่า
หนักกว่าใช่ไหม
เสียว
นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีของเสียของอนุมูลอิสระ เวลาเดินอาจจะ น้ำหนักไม่เท่ากัน ใช่ไหม
ใช่
ความถนัดอะ
อือฮึ
ข้างซ้ายจะถนัดกว่าข้างขวา
อือฮึ
ข้างขวาจะตึงๆกว่า
เสียวนะไม่ใช่เจ็บ
ก็ใช่
อือฮึ
บางทีมันเสียวบางทีแป๊บปั๊บแป๊บอะไรแบบนี้
จักจี้อะเสียวแบบจักจี้
อันนี้มันไม่มีอาการที่ว่าอาการหนักไง
อือฮึ
แต่ว่ามีอาการนิดๆหน่อยๆ อ๋อไอ้เครื่องโน้น Facebook ถ้าเปิดเลย เกิน60วันสามารถไลฟ์สดได้ ใช่ไหม โอเค อันนั้นสามารถใช้พาสปอร์ตคู่กันได้หมดเลยใช่ไหม ไม่คุยละ เดี๋ยวดูเวลาเลยนะ10 นาที มันจะได้นั่น
สองข้างนี้นวดจุดเดียวเหมือนกันหมดทุกอย่าง
เหมือนกัน
อือฮึ
ที่สำคัญคือจุดต่อมน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองสำคัญที่สุด เพื่อต่อมน้ำเหลืองนี่ขจัดของเสียภายในเซลล์ หรือสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างแอนติบอดีให้กับร่างกาย แม้แต่โรคเอดส์ก็ใช้จุดนี้สำคัญที่สุด เมื่อ โรคเอดส์ มันทำลายภูมิคุ้มกันเราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกัน จากการใช้ ต่อมน้ำเหลืองนั่นแหละ เป็นตัวทำงาน แต่นี่หนักกว่านะเป็นก้อนใหญ่กว่า ผมก็ต้องไปซื้อไฟเพิ่ม ค่อยเป็นค่อยไป ลงทุนทำสักเดือน ถ้ามันไม่มีวี่แววอะไรก็ นั่งไลฟ์อย่างเดียว นั่งอัด YouTube เพื่อส่ง เรื่องสุขภาพอย่างเดียว อะไรมากมาย
เวลานวดแล้วมันมีอาการคัน
คันยิบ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 
ใช่
นั่นคือปลายประสาทที่มันถูกปกคลุมด้วย อนุมูลอิสระหรือของเสีย พอเวลาปลายประสาทมันได้รับ เลือดไปหล่อเลี้ยงหรือว่า ไป เลือดไปหล่อเลี้ยงปุ๊บเนี่ยปลายประสาทจะเริ่มรับรู้
อืม
มันจะคันยิบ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 ขึ้นมา
อืม ก็คือก่อนหน้านี้เลือดไม่ไปเลี้ยง
บางจุด เพราะถูกขวางด้วยอนุมูลอิสระเพราะถูกขวางด้วยของเสีย
อืม อืม
ที่เราสะสมไว้ เพราะมันแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่ละคนมันก็บางทีก็ชาไปเลยไม่รู้เรื่องเลยนั่นคือของเสียเยอะมาก นั่นคืออนุมูลอิสระเยอะมาก ซึ่ง มันขับออกคือปกติแล้วอะ ในร่างกายของคนเรามันจะมีเซลล์ ที่มันเสื่อมทุกวินาที แล้วมันก็ สร้างใหม่ทุกวินาที ในขณะที่เซลล์ที่มันเสื่อมทุกวินาทีมันก็กลายเป็นอนุมูลอิสระ ในขณะนั้นน่ะมันถูกขับออกหมดไหมถ้าไม่ถูกขับออกหมดมันก็กลายเป็นของเสียคือเป็นขวางการไหลเวียนของเลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงไปซ่อมแซมทำให้เซลล์แข็งแรงมันก็ขวาง เมื่อมีขยะไปขวางทางการไหลเวียน ของเลือดเลือดมันก็ไปหล่อเลี้ยงไปถึงปลายทางไม่ได้ทำให้เซลล์อ่อนแอและเซลล์ ก็ไม่สามารถ จะซ่อมแซมตัวเองได้เป็นบางส่วนบางส่วนก็อาจจะเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง จนเป็นซีสต์บ้างเป็นมะเร็งบ้างเป็นเนื้อร้ายบ้างแล้วแต่ ที่ว่าการสะสมของของเสียนั้นจะเยอะ หรือน้อยต่างกันอย่างไร แสงฟิลเตอร์ต้อง ศึกษาเอาเอง โอเค พวกนี้ไม่มีอะไร โทรสายๆโทรไปร้าน กี่นาทีละ
5 นาที
แข็งมากครั้งนี้ เนียนละ ครั้งนี้เริ่มเนียนละ
คันแต่ข้างนี้คัน
ของเสียมันทาค้างเยอะไง
เนี่ยโดยเฉพาะตรง
ตรงนี้ต่อมน้ำเหลือง
โคน นิ้วโป้งอือฮึ
ไอ้ตรงนี้ต่อมน้ำเหลืองที่ปอด
อือฮึ
ถ้าหายใจแล้วหืดๆอะไรพวกนี้มันจะมีผลอยู่ พวกปอดชื้นปอดอะไรพวกนี้มีผล
ที่กินน้ำอุ่นไป ก่อนหน้านี้นี่มีความรู้สึกเลยไหมครับว่ามี
มีผลไหม มี
ว่านวดง่ายกว่าเดิม
ใช่ เพราะว่าน้ำอุ่นไปช่วยเข้าสู่กระแสเลือด แล้วทำให้ขับของเสียได้ดีขึ้น ถ้าในกรณีถ้าเกิดว่าไม่ดื่มน้ำอุ่นการนวดมันจะหนืดแล้ว ในขณะที่นวดคือการกดระบบประสาท ให้กระแสไฟมันไปไหลเวียน ให้ของเสียมันกระจายออก เมื่อของเสียกระจายออกแล้วมันไม่มีตัวพาก็คือน้ำ น้ำอุ่นซึมเข้าสู่เซลล์ได้เร็วที่สุดดีที่สุด ถ้าน้ำไม่ซึมเข้าสู่เซลล์ของเสียที่กระจายออกมาปุ๊บ มันก็สลายอยู่ใกล้ๆแล้วเสร็จแล้วมันก็เข้าไปเกาะตามเซลล์ส่วนอื่นอีก มันก็ถามว่าได้ผลไหมได้ผลแต่น้อยมาก แต่อันนี้ถ้าเกิดกระจายดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ มันกระจายออกกระจายออกก็คือเข้าสู่ระบบขับถ่ายเลย นั่นหมายถึงว่าไปฉี่หรือเหงื่อออกอะไรพวกเนี้ย จะดีมาก จริงๆอ่ะท่านนวดลักษณะไม่มีห้องแอร์ห้องธรรมดาอะไรพวกนี้นะ ยิ่งเหงื่อออกยิ่งดีเพราะขับของเสียออกจากทางเหงื่อทางอะไรนี่ได้เยอะมากและให้ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆอย่างเช่นว่าการจะดีท็อกอะไรก็แล้วแต่ บางคนอย่าไปอยู่แบบอะไรนะ เข้าโดมอบ ความร้อน พวกเนี้ย ดื่มน้ำเยอะๆแล้วขับแล้วตัวก็จะโล่งเหมือนกันนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ขับของเสียภายในเซลล์ออก ในขณะที่ร้อนดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆนั่นแหละนั่นก็ส่วนหนึ่งที่เอาอนุมูลอิสระภายในเซลล์ออกแล้วหลังจากนั้นมันจะโล่ง อย่างที่เขาอบสมุนไพรอบอะไรก็แล้วแต่ แล้วแม่นก็อาบ อะไรนะ อาบน้ำร้อนอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ซาวน่า
ซาวน่าอะไรพวกเนี้ย เมื่อซาวน่าปุ๊บอ่ะมันจะมีโครงสร้างภายนอกที่มันอยู่นั้นถูกความร้อนพวกไขมันพวกคอเลสเตอรอลพวกอะไรพวกเนี้ยมันจะกระจายออกแต่มีข้อแนะอย่างเดียวว่าคนที่อาบซาวน่าควรจะดื่มน้ำให้เยอะที่สุด ยิ่งดื่มเยอะเท่าไหร่ ยิ่งขับของเสียออกเยอะเท่าไหร่ตัวเรายิ่งเบายิ่งโล่งมากขึ้นเท่านั้น ถ้าดื่มน้ำน้อยและยิ่งดื่มน้ำเย็นการทำซาวน่าแทบจะไม่ค่อยมีผลอะไรเลย เพราะมันไปกดกั้นคือของเสียที่มันกระจาย ถูกน้ำเย็นบล็อกมันก็อยู่ฝังอยู่ในเซลล์ การเข้าซาวน่าที่ใช้ผลดีที่สุดก็คือให้ดื่มน้ำ ถ้าเป็นไปได้น้ำอุ่นคงจะไม่ไหวควรจะเป็นน้ำธรรมดาแต่อย่าไปกินน้ำเย็น แค่นั้นแหละ
เกลือแร่เหมาะไหมเกลือแร่
เกลือแร่ บางคนไม่เหมาะ เพราะว่าบางคนนี่มีเกลือแร่มีสารเคมีอยู่ในกระแสเลือดเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเสียน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะอย่างบางคน ก็คือมันถ้าพูดว่าเหมาะไหม เหมาะสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนที่มันมีเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันไม่เหมาะ มันต้องดูสภาวะของแต่ละคน
เพราะซาวน่าส่วนใหญ่จะขาดเหงื่อจะออกเยอะ
เหงื่อออกเยอะเราดื่มน้ำเยอะๆแต่ว่าถ้าเกิดมันเพลียโอเคได้เกลือแร่ก็เพิ่มเสริมขึ้นมาได้ อันนี้เนียนกว่าข้างบนอ่ะ
อ่ะ
ถึง10 นาทีอ่ะ
อีก6 วินาที
เนียนกว่า ลองถ่ายดูเลย
อ่ะในว่าข้างนี้นวดยากกว่า
ไม่ ครั้งแรกมันตึง แล้วมันไม่ระบาย
อืม
มันอั้น
อืม
เสร็จแล้วไอ้เนี่ยพอไอ้นั้นมันออกไปปุ๊บนะ ไอ้พวกนี้ไปปุ๊บมันจะโล่ง
อืมแต่ทั้งที่ข้างนี้นวดยากกว่า
นึกออกปะ ใช่
อืม
ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรานวดข้างนี้ออกไปเยอะ
อืม
คือข้างนี้มันแน่นกว่า
อืม
อนุมูลมันอิสระมันแน่นกว่า
อืมอืม
เมื่อมันแน่นกว่าเนี่ยการออกมันก็ทยอยออก
อืม
แต่เนี่ยไอ้ข้างเนี่ย มันอาจจะมีเยอะแต่มันหลวม
อืม
มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดไอ้ข้างไหนที่มันแน่นก็คือเหมือนกับจับตัวเป็นสแตนเลสเหมือนเป็นไม้สาย
อืมอืมอืม
มันก็ชาล้างยาก
อืมเกี่ยวไหมว่าข้างไหนถนัดกว่ากัน
ใช่ใช่
อืม
ความเข้มแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันเซตตัวแล้วก็
อืม
และไอ้ของเสียที่มันบีบรัดอ่ะมันเก็บไว้นานมากกว่า
เพราะ เพราะข้างนี้จะถนัดกว่า
ข้างไหนข้าง
ข้างขวา
ใช่เพราะมันจะเซตตัวมากกว่าแล้วมันก็จะเก็บของเสียแน่นกว่า
อืม อืม อืมครบ10 นาทีแล้วครับ
โอเคลองถ่ายดู